สวัสดีค่ะทุกคนไปค่ะ เราไปตกปลากัน ก่อนจะถึงบ่อตกปลานะคะ น้องอาบีก็แวะตุนเสบียงแป๊บค่ะ ดูท่านาง
นี่เปิดตารอบ
แล้วเราก็มาถึงบ่อกันแล้วนะคะทุกคนบ่ออยู่บางเพียงแถวบ้านน้องอาบีนะคะ
ตารอบ
ตอนนี้ป๊าป๊าก็กำลังสอนพี่ออกัสกับน้องอาบีในการตกปลานะคะ สอนวิธีการต่างๆ เรามาดูน้องอาบีตกปลากันค่ะทุกคน
เอ
นางตกได้แล้วนะคะ
อ
ดู
ตอน
ห่างๆ
ท่าดึง
นี้
ห่างๆออกมาห่างๆเออดูเผ็ดปลากระโดดดึงไหมบีเดินเข้าไปข้างๆเดินไปข้างหน้าละม้วนเดินไปข้างหน้าละม้วน
ดูดูดู
เออม้วน เออได้อยู่ซ้ายสวย
หมุนขึ้นมาอีก โอ้ยตัวใหญ่อะโอ้ยบีได้ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ลากมาลากมา เดินไปข้างหน้าละม้วน
เอาหัก
เดินไปข้างหน้าละม้วนเดินไปข้างหน้าละม้วน
ปลาจะลากคนลงน้ำแล้ว
เดินไปข้างหน้าละม้วนดิ นี่นี่นี่ไปนี่ดูปลา
มันหนักมากเลย
ปล่อยไม่ใช่นี่บีดูนี่เดินไปข้างหน้าคือมาใกล้ แล้วก็ดึงอย่างนี้ลากมาอย่างนี้
ได้ตัวใหญ่
ถือ
เออตัวใหญ่
ถือตัวใหญ่ ฝีมืออาบีค่ะบอกดิพูดดิ พูดดิ ฝีมืออาบีค่ะ
หนูตกฝีมืออาบีค่ะ หนูตกเองค่ะ
ที่นี่ที่ไหนบางเพียง
บางเพียงค่ะ
เจ๋งไหมพูดดิ
เจ๋งไหมคะ